สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับปุณนะคะ ปุณวรินทร์พัฒนาจีรธรนะคะ จากร้าน ดับเบิลยู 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 ดอท PunwarinUniform ดอท คอม นะคะ ร้านชุดยูนิฟอร์มทุกองค์กรนำเข้าและสั่งผลิต cutting นะคะ การสั่งผลิต cutting มีขั้นต่ำนะคะ หกสิบ ตัวขึ้นไปนะคะ ในแต่ละแบบ อ่า เดี๋ยววันนี้ปุณเอา ปุณเอางานชุดพนักงานโรงแรมหรือว่าเป็นชุดพนักงานต้อนรับเนาะรุ่นนี้สีแดง อ่างานจะเป็นเนี่ยสามชิ้น รุ่นนี้ปุณมีแถมแถมผ้าพันคอให้นะคะ แบบสวยมากกิ๊บเก๋แบบคอลเลกชันแบบแบบสวยอะนะคะอ่าตัวนี้รุ่นนี้สาม สามชิ้นนี้เอ่อลูกค้าจะไม่เอาเสื้อด้านในได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานแยกขายอยู่แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวปุณให้ดูให้ดูตัวเชิ้ตก่อนเนาะเชิ้ตเชิ้ตสีขาวด้านในแต่แต่คือถ้าลูกค้าสั่งอ่ะเชิ้ตขาวกับชุดอ่ะคือคือมันเป็นงานด้วย pattern ด้วยทรงอ่ะเขาจะทำมาเพื่อรองรับแบบรูปแบบแล้วก็ของเขาอยู่แล้วอะเห็นไหมคะ เพราะว่าเขาจะเล่นคลิปคลิปสีตรงเชิ้ตถ้าเราเอาไปใส่กับเชิ้ตสีธรรมดาเอ่ออย่างขาวล้วนอย่างเนี้ยเวลาใส่อะความความความเก๋อะมันจะแตกต่างกันนะคะ ปุณรับประกัน <laughs> อ่าแล้วกระดุมกระดุมก็มีตัดแดงซึ่งแดงแดงเนี้ยมันจะเป็นแดงเลือดนกแล้วมันจะเป็นแดงเดียวกับสีชุดนะคะเสื้อจะเป็นทรงสลิมเข้ารูปนะคะ อันนี้เป็นตัวเนื้อผ้าที่แบบใช้สำหรับตัดเนื้อผ้าเป็นเป็นเป็นผ้าที่แบบยับยากนะคะ ตัวนี้เวลาเรารีดใส่ไปสักครั้งสองครั้งอ่ะคือแบบแบบรีดง่ายมากนะคะ ผ้านาโนอะค่ะ เขาจะเรียกแบบเป็นเนื้อนาโนรีดง่ายไม่ยับนะคะ กระดุมก็เป็นกระดุมซ่อนเนาะจะโชว์แค่กระดุมแดงด้านหน้านะคะอ่าปุณให้ดูสาบเสื้อของของเสื้อเสื้อเชิ้ตสีขาว กระดุมซ่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสาบเสื้อโอเคด้านในนะคะอ่าการเย็บเก็บงานด้านในเรียบร้อยนะคะอ่าชายชายชายแขนเสื้อ กระดุมกระดุมเม็ดเม็ดเนี้ยตรงชายแขนน่ะจะเป็นแบบเดียวกับเม็ดที่เขาโชว์ไว้ตรงคอเนาะเพราะว่าคอเสื้อก็จะเป็นคล้ายๆคอวีจีนนะคะนะคะวีจีนตัวเนี้ยหรือเขาเรียกยังไงไม่รู้นะ <laughs> ปุณเรียกวีจีนแล้วกัน <laughs> เนาะเพราะว่าอ่ามันจะมีตรงเนี้ยคอเล่นเล่นดีไซน์แต่งคอเนาะอ่ จบไปในส่วนของเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตนี้เวลา เ, เราใส่กับผ้ากันไอ้ผ้าพันคอตัวที่ปุนแถมให้อ่ะก็คือเนื้อนี้เลย เป็นเนื้อเพลงนะคะ ผ้าผ้าพันคอ ตัวนี้ ปุนแถมให้กับคือคือจะได้ก็ต่อเมื่อสั่งเป็นเซตสามชิ้นนะคะ ถ้าสั่งสองชิ้นอ่ะปุนจะไม่มีแถมผ้าพันคอตัวนี้ให้นะคะ อ่า รูปทรงสี่เหลี่ยม นะคะ เดี๋ยวผ้าพันคอปุนวัดขนาดให้ให้หน่อยดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม บางทีมีลูกค้าถาม เพราะว่าปุนอะไม่เคยวัดเลย งานมาแบบรู้ว่า ยี่สิบเจ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างของผ้าผ้าพันคออ่ะ ยี่สิบเจ็ด นิ้วครึ่ง มีครึ่งด้วย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะจ๊ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส เพราะฉะนั้น ต่อไปนะคะ ต่อไปปุนก็ เอาเสื้อ เสื้อ เสื้อ เสื้อสูท รีวิวเสื้อสูทสีแดงก่อนกระโปรงแล้วกันเนาะ ตะกี้อะไม่อยากจะบอกว่า กล้องตกค่ะ <laughs> อุปกรณ์พร้อมมาก กล้องตกพอดีปุนมีดึง ดึงสาย ดึงสายไมค์อะ แล้ว กล้องมันก็เลยเซ นะคะ อ่า เสื้อเป็นแบบสไตล์เสื้อกั๊กนะคะ สูท สูทแต่สไตล์เสื้อกั๊กก็คือใส่เสื้อสีขาว นะคะ ผ้านิ่มมากซับในทั้งตัวนะคะ มีซับในทั้งตัว ตัวนี้เป็นสูท อ่ะ ไม่มีผ่าหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังตรงๆเลย นะคะ อ่า สีประมาณนี้ พอยกแล้วโดนไฟวุบวับวุบวับ กระดุม กระดุมหนึ่งเมตร กระเป๋า กระเป๋าซ้ายขวาใช้งานได้ อ่ะ เดี๋ยวปุณให้ดู เอ่อ ซับใน ด้านในบ้างดีกว่า เพราะว่ามันเป็นซับในทั้งตัวเนาะ อ่า ประมาณนี้ นะคะ ไซส์ L นะจ๊ะ รุ่นนี้ไซส์ L อกก็ประมาณ สามสี่ สามหก ใส่ได้ อ่า มีกระดุมสำรองติดไว้ด้านในให้ด้วยนะจ๊ะ อ่า อะไรอีก โอเค เดี๋ยวมาไปกันที่กระโปรงเลยนะคะ กระโปรง เวลาแพ็คอ่ะ เขาก็จะแพ็คแยกชิ้นมาให้นะจ๊ะ ลูกค้าค่ะ อ่า กระโปรง กระโปรงมีความลึกหน่อย นะคะ เป็นทวิตหน้านะคะ ทวิตหน้า ป้ายหน้า อ่า ตรงกระโปรง ซิป ซิปหลังนะคะ เป็นแบบสไตล์ซิปโซนกระโปรง อ่า เนื้อผ้าแบบสวยมาก กระโปรงก็จะมีซับในเนาะ ซับในทั้งตัว อ่า ซิปนะคะ เดี๋ยวเหลืออีก สองสาม รุ่นวันนี้จะรีวิวต่อ นะคะตัวนี้ ด้านในนะคะ ย้ำอีกเช่นเคยคือถ้าองค์กรใช้ ชุดยูนิฟอร์มในปริมาณที่เยอะนะคะปุณรบกวน add ไลน์ร้านค้านะคะ แอด ปุณวรินทร์นะคะก็คือชื่อเดียวกับเว็บเลยนะคะเพราะว่าเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าเองนะคะในเรื่องด้านส่วนลดเรื่องการต่อรองในด้านราคาต่างๆนะคะคลิปนี้ก็ปุณฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle.